สวัสดีครับ ผมดร.วิชัย ว่องศิลป์วัฒนา โรงเรียนนักขายพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดต่อในเรื่องของ ครับการเป็น Solution Provider นะด้วยการสร้าง Intimacy กับลูกค้า มาลองดูนะครับ ส่วนผสมของการสื่อสารทางการตลาด ซึ่งเรารู้จักกันดีใน ชื่อที่เรียกว่า IMC Integrated Marketing Communication มีอะไรบ้างลองเดาสิครับ อันที่ 1 โฆษณา อันที่ 2 ส่งเสริมการขาย อันที่ 3 การใช้พนักงานขาย ขายสินค้า นะครับ อันที่ 4 ประชาสัมพันธ์ และอันที่ 5 ยิ่งใหญ่มากเลย ครับ การทำการตลาดทางตรง 5 ตัวนี้ อันไหนมีความสามารถในการสร้าง intimacy มากที่สุดครับ ใช่ครับ การใช้พนักงานขาย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายที่ขายสินค้าเข้าช่องทาง หรือขายออกจากช่องทางไปสู่ผู้บริโภค ทั้งสองอันเราพิจารณาได้ว่าเป็นพนักงานขายทั้งคู่ครับ ในการสร้าง intimacy เพราะอยู่ใกล้ชิดลูกค้ามากๆ พนักงานขาย Key Account ที่สามารถขายสินค้าเข้ากับห้าง เข้าไปในห้าง แล้วพนักงานขาย PC ซึ่งขายจากห้างออกไปสู่ผู้บริโภค 2 จุดนี้เป็นจุดที่จะสร้าง intimacy ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ตรงไหนบ้างอีกครับ ไปที่การขายตรงครับ การขายตรงโดยพนักงานขาย ขายจากผู้ผลิตเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม เข้าสู่ user เข้าสู่ผู้ใช้นะครับ ในแง่อุตสาหกรรมแบบ B2B ขายตรงโดยพนักงาน นอกจากนี้มีอะไรครับ ขายโดยผ่านโทรศัพท์ นะครับ การติดต่อผ่านโทรศัพท์สร้างความใกล้ชิดอย่างมาก หลายๆครั้งเราโทรศัพท์ไป call center เพื่อเคลียร์ปัญหาเรื่อง ครับการใช้บัตรเครดิตของเรานะเราคุยกับคนที่เราพูดประจำแต่เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย อีกอันหนึ่งครับ ขายผ่านอินเทอร์เน็ต ติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต บูรณาการการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลย รายการของผม คอลัมน์ของผมใน mthai.com ว่าด้วยเรื่อง work tips มีคนเขียนมาถามผมเยอะแยะเลยครับ ปัญหาการทำงานเนี่ยลูกค้าทั้งนั้นนะครับ เขียนมาถามไม่เคยรู้จักกันเลยครับ ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วย แต่เราติดต่อกันประจำ ผ่านอินเทอร์เน็ต อันนี้คือตัวอย่างชัดๆนะครับ การสื่อสารมีอิทธิพลมากเลยในยุคนี้ นะครับ อันนี้คือ เราพูดถึงว่า IMC ส่วนไหนซึ่งมีอิทธิพลในการสร้าง intimacy นะครับ การใช้ พนักงานขายไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายของเข้าช่องทาง หรือออกจากช่องทางสู่ผู้บริโภค ในแง่ของ Key Account Sales Agent Sales นะครับ หรือไปถึง PC นะครับ การขายของ โดยตรงจากผู้ผลิตเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมผู้ใช้แบบ B2B นะครับ หรือขายของจากผู้ผลิตไปสู่ผู้ใช้ในรูปแบบของการขายตรงสินค้าทั่วไปอุปโภคบริโภค นะครับ การขายผ่านโทรศัพท์ นะครับสัมผัสกับผู้ ที่ติดต่อมาทางโทรศัพท์ทางเสียงโดยตรงรู้จักกันดีเสียงนี้จำได้แม่นแต่ไม่เคยเห็นหน้า การขายของผ่าน นะครับอินเทอร์เน็ต ประจำกันเลยนะครับสั่งของผ่านอินเทอร์เน็ตไม่เคยเห็นหน้าครับของส่งมาที่บ้านผ่าน ระบบการจัดส่งทางไปรษณีย์ สิ่งเหล่านี้แหละครับสร้าง intimacy อย่างเห็นได้ชัด พบกันครั้งต่อไปครับ